สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยไฟอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีส่วนผสมไม่กี่อย่างเลยนะคะ แต่สรรพคุณเกินร้อยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยต่อต้านริ้วรอย ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นกาแฟนะคะ ใครจะใช้เป็นกาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระก็จะมีสารคาเฟอีนนะคะ ก็จะช่วยต่อต้านริ้วรอย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด AHA ของผลไม้อ่อนๆนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ บีบลงไปเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนให้กาแฟเขาละลายก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเติมตัวอื่นลงไปนะคะ กาแฟเขาโดนน้ำมะนาวเขาก็จะละลายเร็วแบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้นมรสจืดนะคะ ใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ในส่วนของนมก็จะทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยยืดหยุ่นนะคะ ก็จะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ เลยนะคะ หลังจากนั้นเรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ เราใส่น้ำมะนาวแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ใครที่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราอยากจะเติมอะไรใส่ลงไปได้เลยนะคะ สูตร DIY ไม่ตายตัวนะคะ นี่เลยนะคะ มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ ทุกคน หน้าขาวไวมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวชอบมากค่ะ พอกหน้าด้วยกาแฟ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ